กินฮอว์ธอร์นติดต่อกันเป็นเดือน รู้ไหมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หลายคนไม่รู้ว่าฮอว์ธอร์นเป็นอาหารที่มีความเป็นด่าง เมื่ออายุมากขึ้น ควรกินอาหารมันเยิ้มน้อยลง กินฮอว์ธอร์นแห้งที่ดีต่อสุขภาพให้มากขึ้น ฮอว์ธอร์นอุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ ฮอว์ธอร์นแห้งแช่แข็งคุณภาพสูง คงรสชาติดั้งเดิมของฮอว์ธอร์น คุณค่าทางโภชนาการไม่สูญหาย เหมาะสำหรับผู้สูงอายุและเด็ก ดังโบราณว่าไว้ทานฮอว์ธอร์นมาตั้งแต่เด็กๆ มีความสุขทุกคน กินต่อเนื่องเป็นปี ดูอ่อนกว่าวัยถึง 10 ปี ฮอว์ธอร์นอบแห้งของเรา กัดไปหนึ่งคำ กรอบหวานอมเปรี้ยว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับวัยกลางคน ผู้สูงอายุและเด็ก หากคุณยังไม่เคยลองมาก่อน ตอนนี้ต้องลองจริงๆ ฮอว์ธอร์นหวานอมเปรี้ยว เคลือบมอลโตสเข้มข้นและงาขาว โปรโมชั่นพิเศษซื้อ 1 แถม 2 รีบๆ มาลองกัน